จะได้ไม่โป๊ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะพี่ฟ้าฝากแชร์ไลฟ์ให้หน่อยได้ไหม เร็วก่อนที่เราจะไปลุ้นว่าใครจะได้ 20 คนนะคะ เดี๋ยวเราจะประกาศหลังจากจบไลฟ์นี้ไปแล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีนึงตอนประกาศผล T-POP นะคะของ MGI ว่าใครจะได้เข้ารอบ แต่ว่าตอนนี้อยากให้ทุกคนช่วยแชร์ไลฟ์ให้พี่ฟ้าหน่อยนะคะ ใครเข้ามาดูแล้ว เพราะว่ามันมีอะไรสนุกสนุกให้ทุกคนได้เล่น เยอะมากเลยนะจ๊ะ อย่างที่เราขึ้นนี่แหละคอนเสิร์ตที่ภูเก็ตนะคะ พี่ฟ้าก็จะมาพูดถึงรายละเอียดคอนเสิร์ตที่ภูเก็ตที่วันที่ 20 นี้นะคะ ใครจะไปภูเก็ตไปเจอพวกเราบ้าง ไม่ว่าจะเป็นพี่ฟ้า ชาลอตสแน็คนะคะ อุ้มหรือว่ามีนา แล้วก็ยังมี guest รับเชิญอีกมากมายนะคะ ในคอนเสิร์ตวันที่ 20 ที่ภูเก็ตนะคะ ฝากแชร์ไลฟ์ให้หน่อยได้ไหม ฝากแชร์ไลฟ์ให้หน่อยได้ไหมคิดถึงพี่ฟ้าคิดถึงทุกคนเหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวรอคนดูสัก ไวมากทำไมวันนี้คนดูไวมากๆเลย
เยอะมาก4,000 แล้ว
ทำไมวันนี้คนดูไวมากๆ สวัสดี 4,000 คนดูนะคะ เริ่มเลยดีไหม สวยมากขอบคุณนะคะ กิจกรรมเมื่อเช้าชอบไหมซิตราเป็นกรรมการนะคะ ไม่รู้ว่าจะ ดุเกินไปหรือเปล่า แต่ว่าถ้าถามจริงๆ พี่ฟ้ายังไม่เข้าขั้นดุนะ ยังถือว่าแบบว่าเป็นเลเวลปกติอยู่นะ บางคนบอกพี่ฟ้าแบบว่า เห็นพี่ฟ้านิ่งๆ พี่ฟ้าดุหรือเปล่า ไม่ได้ดุนะ โอเค ทุกคนคะ เราจะไม่รอถึง 5,000 ละกันเนอะตอนนี้ 4,700 แล้วไวมาก ไวมาก โอเค บัตรที่ภูเก็ตนะคะ ใครอยากจะไปเจอคอนเสิร์ตนะคะ MGI X กับ ภูเก็ตนะคะ ก็จะมีบัตรทั้งหมด 5 ราคาด้วยกันนะคะ ซึ่งราคา อุ้ยสวัสดี 5,000 คนดูนะคะ ขอบคุณที่ช่วยแชร์ด้วยใครแชร์ขอให้เจริญเจริญ ขอให้ร่ำรวย ขอให้ถูกหวย ขอให้หีมึงร่วงเหรอเมื่อกี้คือจะรับผิดชอบยังไง
ไม่เปลี่ยนไหม
จะรับผิดชอบยังไง กับเหตุการณ์เมื่อกี้ ขออนุญาตนะคะ พี่เต๋า พี่เต๋า พี่เต๋าคนเดียวไม่เกี่ยวกับพี่ฟ้าตอนเล่น ขอให้แล้วพี่บอกว่าขอให้ร่วง
ล่วงอย่างแรง
Oh, say hi the fans, my Charlie, my the fans, miss you. โอเค กลุ่มปิดยังไม่ได้แจ้งค่ะที่รัก แต่ว่าไลฟ์นี้เดี๋ยวพี่ฟ้าจะแจ้งเรื่องของราคาบัตรก่อน ซึ่งราคาบัตรเนี่ยจะมีสูงสุดเลยก็คือ 3,000 บาทนะคะ แล้วก็ 2,000 บาท แล้วก็ 1,500 1,000 นะคะ แล้วก็ 800 นั่นเองนะคะ ย้ำใหม่ ราคาบัตรมีทั้งหมด 5 ราคาด้วยกัน มี 3,000 2,000 1,500 1,000 แล้วก็ 800 นะคะ มี 5 ราคาด้วยกัน ใครที่อยาก F นะคะ คลิกลิงก์ได้เลยเนี่ย คลิกลิงก์ที่พี่มุกพี่มุกว่ะ
พี่มุกเวอร์
ที่พี่ฟ้าปักหมุดให้นะคะ คลิกลิงก์มันไม่ใช่ระบบดูดนะ ไม่ต้องพิมพ์ตัวเลขนะคะ ที่เราไม่ต้องพิมพ์ตัวเลข
เป็นไลน์แอด
สวัสดี 6,000 คนดูด้วยนะคะทำไมวันนี้คนเข้ามาดูเยอะจัง พิมพ์ตัวเลขได้ไม่ใช่พิมพ์ตัวเลขกดลิงก์ไม่ต้องพิมพ์ตัวเลขนะคะเพราะว่าไม่ใช่ระบบดูดนะเราจะซื้อบัตรกันผ่านทางลิงก์ไลน์ที่พี่ฟ้าปักหมุดให้นะคะคลิกลิงก์เข้าไปแล้วก็บอกเลยว่าอยากจะซื้อบัตรราคาไหนมีราคา 3,000 นะคะราคา 2,000 1,500 นะคะหรือว่าจะเป็น 1,000 หรือว่า800 บาทนั่นเองซึ่งกลุ่มปิดเดี๋ยวเราแจ้งกันอีกทีหนึ่งนะคะวันนี้เราเอาแค่ราคาบัตรอย่างเดียวที่พี่ฟ้าบอกว่ามีอะไรสนุกสนุกให้ทุกคนได้เล่นน่ะ มามุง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  สนุกสนุกให้เล่นก็คือเราจะมีนี่เป็นการ์ดให้ทุกคนได้เล่นนะคะสุ่มกันซึ่ง1ซองนี้ราคา250 บาทถ้าใครได้ดูที่พวกเราไปถ่ายกันมานะก็จะมีลุคแบบฮูลาฮูลาฮูลาลาลาไปทะเลเป็น feel แบบน่ารักน่ารักซึ่งที่ถ่ายไปก็จะมี พี่ฟ้าชาลอตมีสแน็คมีอุ้มนะคะถ่ายด้วยกันซึ่งจะมีทั้งแบบคู่แบบเดี่ยวแล้วก็แบบกรุ๊ปนั่นเองแต่ว่าความสนุกที่รักมันอยู่ตรงนี้เราจะไม่รู้หรอกว่าในเนี้ยเราจะใส่รูปใครไปบ้างหรือว่ามันจะมี
อืม
secret อะไรการ์ดจะมี3แบบมีการ์ดเงินนะคะ
การ์ดทอง
การ์ดเงินการ์ดทองแล้วก็การ์ดเพชร ไม่ใช่การ์ดเงินสิจะเป็นการ์ดเพชร
การ์ดทองอ่ะ
แล้วก็การ์ดทองแล้วก็ secret นี่คือเราไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนพี่ฟ้าก็ไม่รู้เพราะมันอยู่ในซองไม่มีใครอาจรู้ได้แต่ว่าใครที่ได้การ์ดทองใครที่ได้การ์ดทองลักษณะแบบนี้นะคะ ใครที่ได้การ์ดทองแบบนี้จะได้สิทธิ์ VIP ขึ้นไปถ่ายรูปบนเวทีเพราะมีแค่100 ใบเท่านั้นการ์ดทองจะมีแค่100 ใบเท่านั้นจะได้สิทธิ์ขึ้นไปถ่ายรูปบนเวทีนะคะส่วน secret นี่พี่ฟ้าก็ไม่รู้ว่าจะได้สิทธิอะไรก็ต้องมาลุ้นเอานะคะอาจจะไม่เหมือนกันแล้วก็การ์ดเพชรนั่นเองนะคะมาพี่ฟ้ามี2ซองในวันนี้ อันนี้เราจะมาลุ้นกันเป็นตัวอย่างให้ดูว่าเปิดมาแล้วมันจะเป็นเช่นไรพี่ฟ้าเช็ดกล้องหน่อยโอเค ขอทิชชู่หน่อย ขอบคุณมากนะคะขอบคุณเลยนะคุณเบนซ์น่ารักสุดๆเลย นะ เลยกำลังพูดว่าขอให้ ขอให้
มันเกิดจากเหตุการณ์เมื่อกี้
ขอให้อ่ะ ไปเจอกันเยอะๆนะพี่ฟ้าอยากให้ไปโอเคพร้อมไหมเดี๋ยวซองแรกเรามาลุ้นพร้อมกัน 5,000 กว่าคนดูนี้นะคะเหลือๆ 6,000 เรามาลุ้นกันว่าซองแรกที่พี่ฟ้าจะลองลุ้นดูเป็นตัวอย่างให้ดู test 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 ให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะคะทุกคนซื้อไปก็จะได้เป็นซองแบบนี้เราไปลุ้นเอาภาวนาให้ได้การ์ดทองกันนะจะได้ขึ้นไปถ่ายรูปบนเวที เอ้ย มีการ์ดทองปะ
ใช่อุ๊ย
เฮ้ยแล้วทำไมหนูได้เลยอ่ะ
พี่ฟ้าได้การดอง
แล้วหนูได้ขึ้นถ่ายรูปบนเวทีปะ หนูจะได้ขึ้นไปถ่ายรูปบนเวทีดิ เนี่ย นี่ไม่รู้ไม่มีใครอาจรู้ได้นะเพราะมันอยู่ในซองต้องฉีกเอา เฮ้ย ซึ่งอันนี้นะคะว้ายไม่ให้ดู ให้ลุ้นก่อน ใบแรกนะคะนี่โชคดีมากได้แบบกรุ๊ปก็คือ 4 คนเลยนะคะ มีสแน็ค
อุ้ยน่ารักมาก
พี่ฟ้าชาลอตแล้วก็อุ้มนั่นเองนะคะอันนี้เป็นกรุ๊ปเลยน่ารักสุดๆเลยนะคะ ใบแรก ใบที่2นะคะ ก็เป็นรูปเดี่ยวของน้องสแน็คนั่นเองนะคะ และใบที่3แฟนคลับอิงลอดนะคะ จิ้นกันให้สะบัดเลย ฟินสุดๆนะคะ เนี่ย อันนี้เป็นของสาววายทั้งหลายนะคะก็จะลุ้นมาก
มันจะเป็น แบบเรืองๆอ่ะมันจะใช่มันจะพิเศษกว่า
ซึ่งมันจะอุ้ยอันนี้มัน เป็นการ์ดทองนี่
ใช่
ก็คือใครได้ใบแบบนี้ไปนะคะ เท่ากับว่าได้สิทธิ์ขึ้นไปถ่ายรูปบนเวที เพราะว่าในซองแบบนี้จะมีการ์ดทองแบบนี้แค่100ใบเท่านั้น
ใช่ต้องสุ่มเอา
100 ใบเท่านั้น ใครยังไม่ได้ F รีบคลิกลิงก์ไปเลยแล้วบอกว่าซื้อสั่งซื้อ การ์ดค่ะ250 บาท สวัสดี 7,000 คนดูด้วยนะคะ เห็นปะมันจะมีความวาวไม่เหมือนใบอื่น สมมุตินี่นะ อันนี้คือการ์ดธรรมดาเห็นปะมันจะไม่มีความวาว แต่การ์ดทองมันจะมีความวาวแบบนี้นะคะ ซึ่งการ์ดทองใบนี้เป็นรูปพี่ฟ้าและชาลอตนั่นเองนะคะ ส่วนใครที่อยากได้รูปเดี่ยวของพี่ฟ้า เซตนี้น่ารักมากเลยนะคะ แต่งเป็น cover เป็นสาวชาวเกาะนะคะ หรือว่าที่มาของน้องเต้าหู้นั่นเองนะลุคในวันนั้นนะคะ น่ารักสุดๆเลยพวกเศร้าดูสินะคะ ซึ่งซองเมื่อกี้นี้ที่พี่ฟ้าเปิดพี่ฟ้าได้มา4ใบด้วยกัน เก็บไว้นะมันเป็นของแบบ limited นะคะ นี่นะคะ ก็พวกเราก็ตั้งใจถ่ายกันมากๆในวันนั้นนะคะ
ซองละ
นี่ ซองละ250นะคะ ฮะ หรอ อ๋อโอเค เป็น CG นะคะ
ซองละ250
มาลุ้นกันต่อไปค่ะ ในระหว่างนี้นะคะ อย่าลืมนะ ในระหว่างนี้อย่าลืมนะ คลิกลิงก์เพื่อซื้อบัตรด้วยบัตรมี 5 ราคาค่ะ มี 3,000 นะคะ 2,000 1,500 1,000 แล้วก็ 800 บาท สิทธิก็คือเอาจริงๆนะ อยู่ใกล้อยู่ไกลก็แล้วแต่เลเวลของราคาบัตรนั่นเองนะคะ ต่อไป ซองต่อไปเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกัน สนุกว่ะเอ้ยมันสนุกเหมือนกันนะ
ซื้อการ์ดได้ที่ลิงก์เดียวกันนะคะ
วิน่ารักมาก ชอบรูปนี้มากเลยอ่ะ ขอได้ปะ
อุ๊ยมี secret ด้วย
อุ้ย โอ้โห แล้วรูปก็ secret ของจริง แล้ว secret ได้อะไรอ่ะ
secret ก็คือจะผลิตน้อยกว่าอันอื่นจะหายากมาก
เป็นรูปที่ไม่ได้มี
ใช่ จะหายากมากเพราะว่าจะผลิตน้อย
อ๋อคือใบที่มี
มาก
secret เนี่ย มันไม่ได้มีสิทธิอะไรหรอก แต่ว่ามันเป็นรูปที่เราผลิตน้อยที่สุด
ๆใช่
ในอัลบั้มถ้าเอามาทำเป็นการ์ด
ใช่มันจะน้อยมากมันจะหายากสุด
ซึ่ง secret นั่นก็คือเดี๋ยวให้ดูรูปทีหลัง อุ้ยอันนี้มันดีจังเลยอะมีรูปเดี่ยวหนู2ใบเลยนะคะ มีรูปคู่รูปหมู่รูปหมูนะคะ4คน แล้วก็นี่รูปคู่ของอุ้มแล้วก็สแน็คนะคะ แล้วก็รูปเดี่ยวพี่ฟ้าชอบรูปนี้มากเลย สวยอะชอบรูปนี้มากเลยอะแล้วก็ Secret เขาจะเขียนไว้เลยว่า Secret เป็นรูปนี้มัน เฮ้ย มันเซ็กซี
โอ้ย่
มันมี infinity ว่า
สวยมาก
มันคือฮุลลาฮุลลาฮลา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 นะ อันนี้ก็เป็นรูปที่แบบว่าผลิตน้อยนะคะ
ผลิตน้อยหายาก
ในบรรดาทั้งหมดที่เราถ่ายมาเฮ้ย
ซึ่ ง secret ก็จะมีรูป ทั้งสี่คนนี่แหละสูงสุด
ตั้งใจปะคะ น้องล็อกหรือเปล่า น้องเอาใบการ์ดทองและ secret มาให้พี่น้องล็อกหรือเปล่า
ไม่ทราบเลยค่ะทีมภูเก็ตส่งมาอย่างนี้เลยค่ะ
ล็อกมงหรือเปล่าอันเนี้ยเพราะว่าได้ทั้งการ์ดทองแล้วก็ได้ทั้ง secret
ไปเข้าห้องน้ำ
ได้ทั้งการ์ดทองแล้วก็ secret เลยอ่ะ
ใช่ แล้วก็ทุกคนสามารถซื้อการ์ดได้ที่ลิงก์เดียวกันกับซื้อบัตรได้เลย
นะคะ ซึ่งแต่ละซองเราไม่รู้หรอกว่าจะได้รูปใครบ้าง รูปเดี่ยวรูปคู่ของใครบ้างอะไรเงี้ยนะคะ ก็ฝากด้วยละกันเนาะอย่าลืม F บัตรกันเยอะๆอยากให้ไปเจอ เพราะว่าเพลงเนี่ยก็จะเป็นเพลงแนวแบบสนุกสนานเพลงแนวใหม่เพราะเขา list มาเลยว่าเขาไม่อยากได้เพลงแนวแบบว่า 80 90 อยากได้เพลงสมัยใหม่ ทีนี้ก็อยากให้ทุกคนไปสนุกกันเยอะๆเพราะวันที่ 19 จริงๆก็เป็นรอบขวัญใจภูเก็ตก็ไปจริงๆไปกันตั้งแต่พี่ฟ้าไปตั้งแต่ 17 นะคะ แล้วก็น่าจะกลับประมาณวันที่ 21 นั่นเองนะคะ ก็ไปให้กำลังใจพี่ฟ้าแล้วก็น้องๆได้เนาะซึ่ง ปกมันเซ็กซี่ป่ะ ดวงดีมากอะไรอะเปิดมาได้ทั้งไอ้นี่
สวย
secret แล้วก็การ์ดทองเดี๋ยวเอาการ์ดทองมาโชว์เขาอีกทีหนึ่ง
การ์ดทองสวยมาก
การ์ดทอง
ในลิงก์เหมือนกันนะคะ ไปการ์ด
การ์ดซื้อได้ในลิงก์เหมือนกัน
ก็เหรอคนอื่นก็ได้การ์ดทองเหรอ ที่เขาไลฟ์กันมา
ไม่ถึง หรอ
ที่เขาไลฟ์ไป
ไม่รู้เหมือนกัน
แฟนคลับบอกว่าตอนนี้ก็เหลือ 99 ใบแล้ววันนี้
อุ๊ยตายละ
เรียกว่าโชคดีเกิน
หนูไปแจกดิ
แต่รูป secret น่ารักจริงอะ
แจก
secret ก็คือจะผลิตน้อยเป็นรูปที่แบบ
แจกแฟนคลับ
เป็น rare
อันนี้ให้หนูเลยปะ
ให้เลย
เดี๋ยวเราไปแจกแฟนคลับ
เวอร์มาก secret เวอร์มาก
แฟนคลับที่มาหาในวันนี้เดี๋ยวไปแจกดีกว่า
น่านเป็นไงล่ะ
เนี่ย
โชคดี
ใครมา
ซื้อเข้างานได้ปะ
ซื้อ
ซื้อแต่เข้างาน
แจกแต่ไม่มาภูเก็ตก็ไม่ได้
ซื้อ ต้องซื้อบัตรด้วย
ถ้าแจกแล้วก็ต้องไป
ไปลุ้นเพลงใช่ไปลุ้นกันไปให้กำลังใจนะคะ ก็มีมากหน้าหลายตาอย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นพี่ฟ้านะคะ แล้วก็มีบรรดาน้องๆ MGT นะคะ มากมายไก่กองไปให้กำลังใจกันได้ คนไม่ได้ซื้อไปได้ไหมหมายถึงไม่ได้ซื้อบัตรเหรอคะถ้าไม่ได้ซื้อบัตรน่าจะเข้างานไม่ได้นะคะ ที่เราต้องซื้อบัตรนะ บัตรก็มี 3,000 นะคะ 2,000 1,500 1,800 นะคะ ใครงบน้อยก็ 800 ก็ได้นะคะ ถือว่าแบบว่าไปร่วมอยู่ในบรรยากาศความสนุกด้วยกันนะคะ
ดูโซนดูอย่าง3,000อย่างเงี้ยเหลือแค่18ที่เท่านั้น
ตอนนี้ 3,000 เหลือ 18 ที่ และบัตร 2,000 เหลือ 25 ที่นะคะ แต่ว่าบัตร
สวัสดี
2,000 เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 โซนด้วยกันนะคะ แต่ละโซนเหลือไม่ถึง 40 ที่แหละพี่ฟ้าว่านะคะ
ไม่ถึงไม่ถึง
และบัตร 1,500 ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ 60 ที่ด้วยกันนะคะ บัตร 1,500 มีทั้งหมด 2 โซนด้วยกันนะคะ บัตร 1,000 มีโซนเดียวค่ะ 1,000 ตอนนี้เหลือประมาณ 100 กว่าที่นั่งนะคะ แล้วก็บัตร 800 มี 2 โซนด้วยกันนะ บัตร 800 ก็เหลือประมาณ 100 กว่าที่นั่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็ซื้อกันเยอะๆ ยังมีที่เหลืออีกเกือบเกือบ 1,000 ที่นั่งนะคะ จุคนได้เยอะมากๆเลย ใครที่อยากจะไปนะคะ ก็แนะนำให้ชวนเพื่อนๆไป สนุกด้วยกันนะคะ สถานที่ก็คือ 4,000 ที่นั่ง ว้าว ที่นั่งตอนนี้ เหลือไม่ถึง 1,000 ไม่ถึง
ไม่ถึง
1,000
500ด้วยมั้ง
ไม่ถึง 500 นะคะ บรรจุคนได้ 4,000 ที่นั่งนะคะ หอประชุมสะพานหินนะคะ ที่ภูเก็ตนะคะ ใครอยากไปก็ไปได้นะ เดี๋ยวเราไลฟ์อีกประมาณสัก 15 นาที พี่ฟ้าก็จะลงไลฟ์แล้ว เป็นไปได้อยากให้ทุกคน F ตอนที่พี่ฟ้าไลฟ์นี่แหละนะคะ เพราะว่าเราสงสัยตรงไหนก็จะได้ถามสอบถามได้เลยเกี่ยวกับคอนเสิร์ตเกี่ยวกับใด ๆนะคะ มีกลุ่มปิดไหมคิดว่าน่าจะมีแต่ว่าเรายังไม่ได้ตกลงกันคือเราอยากให้ทุกคนมากันเยอะๆอ่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็อยากจะดูจำนวนคนที่มาหาเราหน้างานจริง ๆ ว่ามีมากน้อยแค่ไหนนะคะพี่ฟ้าขอรูปการ์ดสีทองหน่อยได้ไหมได้เลยนะคะการ์ดสีทองเป็นแบบนี้ นะคะนี่การ์ดสีทองเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นการ์ดธรรมดานะคะ การ์ดธรรมดาก็จะมีแบบมากมายนะคะ ซื้อแล้วค่ะพี่ฟ้า 3,000 หน้าเวทีเลยเลิศเลิศเลิศนะคะขอบคุณจริงๆอ่ะไม่ต้อง เป็นแฟนคลับของน้องๆรุ่นใหม่ของปี 2024 ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดอะไรก็แล้วแต่ที่ทุกคนชื่นชอบไปให้กำลังใจแล้วก็ไปร่วมสนุกได้เพราะน้องๆก็ต้องไปคอนเสิร์ตอยู่ดีพี่ฟ้าคิดว่าน้องๆก็ต้องเข้าร่วมกิจกรรมของคอนเสิร์ต MGI เหมือนกันนะคะ สวัสดีครับคุณอิงฟ้าที่รักเคารพนับถืออย่างสูง สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ I love you พี่ฟ้า love you too guys
มากเลยอ่ะ
love you too guys เราจะชวนเขามาซื้อบัตร inter fan ก็มาซื้อได้ปะ
ซื้อจิ้มลิงก์ได้เลย
So my inter fan, if you want to join, come to concert Phuket, you can buy ticket, click link under, click link and then buy ticket, easy. See you. รอถ่ายรูปบนเวทีเจอกันนะได้เลยค่ะ แสดงว่าน้องคนนี้ได้การ์ดทองไปแล้วนะคะ พี่ฟ้าถึงสนามบินภูเก็ตกี่โมงไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวรอเขาแจ้งอีกทีนึงนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะให้มารับมาส่งหรือเปล่าหนึ่งเป็นเรื่องของการจราจรสองเป็นเรื่องของความปลอดภัย นะคะ การ์ดมีขายไหมมีค่ะที่รักกด
ลิงก์เดียวกันเลย
ลิงก์ได้เลยนะคะ มันจะเด้งไปที่ไลน์พอมันเด้งไปที่ไลน์ก็บอกว่าขอซื้อบัตร 250 บาทนะคะ ได้เป็นซองแบบนี้ในซองมี 4 ใบ เป็นการ์ดเป็นการ์ดนะคะ
แกรน
ชอบมากขอบคุณนะคะ พี่ฟ้าน้องข้าวหอมรอ หนูกำลังไปได้เลยเจอกันนะคะ
แคลิ
ส่วนวันนี้ใครอยากจะมาเจอพี่ฟ้านะคะ ก็มาเจอได้ที่ โรงแรมสวิตโฮเทลวันนี้อยู่ถึง 5-6 โมงเย็นเลยนะคะ มาเจอกันได้นะ มาให้กำลังใจน้องๆได้ แต่ว่าระมัดระวังในเรื่องของระเบียบ แล้วก็ระวังจะขวางทางแขกท่านอื่นที่เข้าออกเข้าออกโรงแรมด้วยนะคะ I don't have money พี่ฟ้า It's okay, never mind, don't worry นะ You can see next.
นี่
Have a good day. Cannot let go Line เขาบอกว่าเขาไม่สามารถ You load application Line already. ช่างมันเถอะ บิวเพลงได้ไหม เพลงก็จริง ๆ เป็นเพลงแนวแบบสนุกสนานก็ครบรสแหละนะ รู้สึกว่าแบบว่าภูเก็ตเขาก็จะเสิร์ฟ สาววายเต็มที่สำหรับคอนเสิร์ตนี้พูดได้เลยว่าสาววายน่าจะฉ่ำอยู่ดูจากเพลงแล้วอะไรเงี้ยนะคะ
นี่ แล้วก็ใครได้การ์ดอะไรอย่างงี้เขาก็จะไปเล่นแท็กกัน
เขามีแท็กด้วย #การ์ดแกรนนะคะ
ใช่เป็น ใช่
การ์ดภาษาไทยแล้วก็แกรนภาษาอังกฤษนะคะ
ไปอวดกันได้
ไปอวดกันได้ว่าใครได้อะไรอะไรยังไงนะ
อ๋อซึ่งในซอง
กลุ่มปิดยังไม่แน่ใจ กลุ่มปิดพี่ฟ้ายังไม่แน่ใจเลยว่าเข้มเบะบอก
มันคือสุ่ม
เข้มเบะบอก So pretty พี่ฟ้า thank you so much, thank you my inter fans นะคะอ่ะใครมีอะไรจะถามไหมเดี๋ยวพี่ฟ้าจะลงไลฟ์ไปแล้วนะคะ
ซองหนึ่งมีสี่
เดี๋ยวย้ำให้อีกรอบหนึ่งสถานที่จัดงานคือหอประชุมสะพานหิน หอประชุมสะพานหินนะคะ ที่ภูเก็ตบรรจุคนได้4ที่นั่งนะคะคอนเสิร์ต
4,000 สี่ที่นั่งก็คือครบแล้วนะนักร้องสี่คน
สถานที่คือหอประชุมสะพานหินนะคะ บรรจุคนได้ 4,000 ที่นั่งนะคะ แล้วก็คอนเสิร์ตนี้นะคะ แน่ๆก็คือนี่ศิลปินหลักเรานะคะ ส่วน guest รับเชิญไปลุ้นเอาว่าจะมีใครบ้างนะคะ บางอย่างอยากเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์ด้วย แล้วก็บางคนอาจจะรู้แล้วว่ามีใครก็อิบๆไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ราคาบัตรมีทั้งหมด 5 ราคาด้วยกันมี 3,000 บาท 2,000 1,000 1,500 แล้วก็ 800 นะคะ ซึ่งแต่ละบัตรนะคะก็จะมีตอนนี้เหลือไม่ถึง 1,000 ที่นั่งแล้ว เหลือไม่ถึง 500 ด้วยนะคะ ก็ความ VIP ก็คือเราก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่าความใกล้ไกลได้ใกล้ชิดกับศิลปินมากน้อยเพียงใดก็อยู่ที่ราคาบัตรด้วย แล้วก็เรามีอะไรอะไรให้ทุกคนได้เล่นสนุกสนุกก็คือเป็นซองการ์ดแบบนี้ 250 บาทนะคะ มีทั้งหมด 4 ใบด้วยกัน จะมี 3 แบบก็คือการ์ดเพชรนะคะ secret แล้วก็การ์ดทองนะ ซึ่งการ์ดทองเนี่ยจะมีแค่100ใบ 100ใบนี้จะได้ขึ้นไปถ่ายรูปบน เวทีนะคะ ส่วนในการ์ดเนี่ยใครจะได้รูปอะไรไปก็ไปลุ้นเอา แล้วก็จะมีแบบเล่นๆก็คือการ์ด secret ซึ่งจะมีผลิตน้อยที่สุดในบรรดาที่ถ่ายมานะคะ ก็จะเป็นรูปที่อาจจะมีความเซ็กซี่ หรือว่ามีความสวย อย่างเช่นรูปพี่ฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คอนเสิร์ตเป็นรูปแบบแบบว่าแนวสนุกสนุกนะคะ น่าจะประมาณ 2 ชั่วโมงได้แหละนะคะ2 ชั่วโมงได้ ส่วนกลุ่มปิดตอนนี้เรายังไม่มีคำตอบให้ เดี๋ยวเราดูอีกทีหนึ่งเพราะเราก็อยากให้ทุกคนไปหน้างานกันเยอะๆ เพราะเราก็อยากให้ไปลุ้นดูว่าแบบ เพราะว่าถ้ามีกลุ่มปิดตอนนี้เราประกาศไปปุ๊บบัตรที่มาหน้างานจะขายไม่ได้นะคะ เพราะคนก็จะไปรอซื้อในกลุ่มปิดเอา เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะคะ โอเค ใครมีคำถามอะไรอยากจะถามไหม คลิกลิงก์ได้เลย ไม่ต้องพิมพ์รหัสนะคะ หลังจากพี่ฟ้าไลฟ์จบไปแล้ว ทุกคนก็สามารถทักแบบว่า
ใช่ลิงก์จะปักอยู่ที่แคปชั่น
ลิงก์ได้เลย
ลิงก์จะปักอยู่ที่แคปชั่นของคลิปนี้นะคะ
แคปชั่นสมมุติว่าไลฟ์นี้ finish ไปแล้วนะคะ ลิงก์จะอยู่ที่แคปชั่นของไลฟ์นี้ทุกคนก็กดลิงก์ได้เลย มันก็จะเด้งไปที่ไลน์แล้วก็บอกความต้องการมาว่าเดี๋ยวอยากซื้อบัตรซื้อการ์ดซื้ออะไรก็ว่ากันไปนะคะ และเดี๋ยวหลังจากจบไลฟ์พี่ฟ้าฝากทุกคนไปช่วยให้กำลังใจไปลุ้นด้วยว่า T-POP MGI ของเราในปีนี้ที่จะเข้ารอบ 20 คนมีใครบ้าง รักใครเชียร์ใครอย่าลืมไปให้กำลังใจในไลฟ์เยอะๆนะคะ ส่วนพี่ฟ้าก็เดี๋ยวเราได้เจอกันอาจจะอยู่ในช่วงตอนที่เขาประกาศด้วยนะคะ โอเค ทุกคนน่าจะ finish เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครอยาก F นะคะ ฝาก F ย้อนหลังได้นะคะ Say hi มากิตาฟิลิปปินส์เมียนมา Say hi Interfans miss you so much นะ Hope you guys come to join concert ภูเก็ตนะ We love you from Interfan love you too guys ขอบคุณนะคะ ส่วนวันนี้ใครอยากจะมาหาที่ Swiss Hotel นะคะ มาเจอได้อยู่ถึง 5-6 โมงเย็นเลยนะคะ รักทุกคนมาก ๆ ฝาก F บัตรย้อนหลังด้วยชวนเพื่อนกันมาเยอะ ๆ นะคะ บ๊ายบาย